อันนี้ดูเป็นใต้บานไม่แพง
อือหือ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านรูปี
ใช่
ห้าห้าแสนสี่แสนบาท
สี่แสนบาทละ
ขนาดได้เท่านี้เหรอ
ใช่
โอ้
ขนาดที่นี่
This a home, right?
นะ
Home.
เมืองไทยเมืองไทยสุรินทร์สองล้านสามล้านสี่ล้านใช่ไหม
อืม ถ้า this ห้าล้าน this beautiful.
อืม วี ไอ พี
อ่า วี ไอ พี beautiful, but home นะ
อืม
This a home, but uh is poor, not have not have money. This uh ห้าแสนห้าแสน modern, this idea modern
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะ This can live in this beautiful, same same you know
อ๋ออ๋อ
Yeah.
You have the this card.
Minute, minute. ที่นี่นะคะแล้วก็สวยมากเลย
Very clean.
นี่เจดีย์นะ
อันนี้เป็นญี่ปุ่นแล้วอ่ะ